คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็เกมที่แล้วโดนไปนะครับทุกคนโอ้โหเกมลุงกำนันหรือนายอำเภอนั่นเองเนาะแต่ก็เดี๋ยวมาเจอเกมนี้แล้วกันนะครับทุกคนมาดูว่าสาวถ้ำจะเอาเราขึ้นกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับทุกคนเมื่อกี้เสียไป500นะครับรอบนี้จัดมาอีก500นั่นเองนะครับทุกคน ก็สาวถ้ำตามนี้เลยใครที่ไม่รู้นี่มันเกมในตำนานเลยนะทุกคน เป็นเกมอยู่ในค่าย PG นะครับ น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละแต่แอดก็บอกไว้เลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคน ไปครับลุยกันนะ ทุนมา500บอกแล้วนะครับรอบนี้มา ไป400จัดไป4 scatter นะครับ4ตัวก็ได้ไปที่10หมุนนะ เดี๋ยวมาดูว่าตาลายจะเป็นยังไงนะครับอัปเดตล่าสุดนะตอนนี้คือเวลา3 ทุ่มนั่นเองนะครับทุกคนที่แอดเล่นนี้นะครับ 3 ทุ่ม 15เนาะ ดูนาฬิกาเป๊ะๆเลย คูณ6จัดไป โอเคได้ดอกนี้ ขึ้นมาคูณ10แล้วนะ ใครเคยได้ถึงคูณ50บ้างไหมเกมสาวถ้ำเนี่ยแอดอยากรู้เหมือนกันนะ สุดจัดเลยนะถ้าคูณ50เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ถึงจะเข้าหน้าลายเล็กๆนะครับแต่ก็ได้เยอะนะ คูณเยอะมากนะ50โอเค ได้แค่นี้เองอะทุกคนโคตรเค็มเงินรางวัลรวมไปที่180ครับ โอ้โห เอาไงวะเนี่ย ซื้อไม่ได้แล้ว bet นี้ต้องลง bet นะครับได้ bet 4โอเคไป bet 4ก็ได้นะ ดิ้นรนอีกแล้วรู้สึกว่าวันนี้ทำไมแอดเล่นไม่ค่อยได้เลย มันน่าจะสลับกันนะบางวันแอดก็เล่นได้ดีนะครับบางวันก็ เล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวดูก่อนนะครับตอนนี้เรา ลุ้นกันต่อไป เหลืออยู่87นะครับในกระเป๋า เงินทุน เคเปล่าเคไหมโอเคสวย ต่อมีต่อคิวมา วายมาว่ะทุกคน แล้วก็เสียดายโอเค ยังดีนะครับเงินรางวัลก้อนโตไป95ครับผม อีก3รอบ มา10แล้วก็ช่องแรกมีหรือเปล่าไม่มีมานะ ดอกสุดท้ายสวยครับผม ก็ยังดีนะ เงินรางวัลก้อนโตไปอีกหนึ่งเท่าไหร่นะ134ครับ โอเค เงินรางวัลรวม10รอบนะครับ243นั่นเอง รอบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าซื้อ bet 8ยังไม่ได้นี่หว่าเนาะทุกคนต้องซ้ำ bet นี้ไปก่อนนะครับ bet 8มัน400โอ้โหรอบนี้ scatter มาเต็มครับทุกคน6ตัวนะ14หมุน มายังเยอะ ไม่ได้นานแล้วนะไอ้6ตัวเนี่ย ลงมาได้ไงเนี่ย สุดยอดฮะ เคมาไหมโอ้โหสวยงาม แล้วก็ มีต่อด้วยโอ้โหสุดจัด มา เรามีทุนเล่นแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้โห เหลือ9รอบ8รอบครับ คูณ14อยู่นะตอนนี้เงินรางวัลก้อนโตไปอีกเท่าไหร่เอ่ย ดอกนี้86ครับ โอ้โห10เป็น14การหมุนที่ค่อนข้างที่ ได้กำไรเลยแหละทุกคน เอ้า scatter มาอีกหรือเปล่าล่ะ ตรวบไปดี นิดเดียว ไม่ยอมซ้อน มา อีก2รอบคูณ16อยู่เลย รอบสุดท้ายครับได้แค่นี้แน่ๆเลยทุกคนโอเคได้10อีกหน่อยแล้วก็มีต่อไหมเอ่ยไม่มีต่อนะครับทุกคนเงินรางวัลรวมนะครับ14การหมุนฟรีนะครับ331นะโอ้โหสุดจัดเลยนะครับผมมาได้ไงวะ scatter 6ตัวอ่ะรอบนี้ bet 8แล้วกัน ตรวจไปดีโอ้ยได้5ตัวก็ยังดีครับ12หมุนครับ พี่ scatter ลงดีโอ้ย หน้าลายมาสวย ทุกคนเหมือนจะยังไงเนี่ยเหมือนจะได้กำไรนะเนี่ยมาแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกัน เค ไม่มาอีก โอ้โหเนี่ยคนป่าทองเรียบร้อยครับ244ไม่มีต่อนะ บอกเลยว่าแพงที่สุดแล้วนะครับคนป่าทอง244มาแค่3ตัวนะถ้ามาหลายๆตัวบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นแล้วนะครับทุกคนไปถอนได้เลยนะ <laughs> เคมาช่องแรกไหมเอ่ยได้เจครับจังหวะนี้เคต้องมาแหละโหสวย ตามใจฉันจริงๆครับรอบนี้ scatter มาให้ลุ้นด้วยนะ โอ้โห ได้ด้วยทุกคน678ครับ super mega แล้วบวกไปอีก10 free game นะ อ่ะโหสลับรอบนี้ก็12หมุนบวกอีก10เป็น22หมุนนะครับรอบนี้คูณ20แล้วจ้า โอ้ my god เอาวะทุกคน มาอีกไหมอะ scatter มาอีกไหมโอ้โห K ต่อครับจังหวะนี้แล้วก็ ยังดี คูณ26แล้ว เอา คูณ50โชว์ไปทีดิจะถึงหรือเปล่าทุกคน <laughs> โอเค ไปกันเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้คือขึ้นคูณ30ต้องมาแล้วแหละทุกคน ไหลๆหน่อย ได้ทุนคืนแล้วทุกคน สาวถ้ำเอาอยู่ คือตอนนี้เล่นอยู่ สามทุ่มสิบห้า นะครับผมที่บอกเลย ได้ดอกละ100 200 400 500มันก็ได้ถอนหลักพันอยู่นะครับ ตอนนี้คือกำไร 1,000 แล้วนะทุกคนเอามา500นะครับ คูณ32คูณ33ครับ โอเคเอ้ย33ที่ไหน34มันขึ้นทีละ2เนาะเงินรางวัลรวมก้อนโตไปที่204ครับแล้วก็จบ22การหมุนนี้นะครับทุกคน รวมไปที่ 1,694 ครับผม โอเคเป็น 1,700 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ประหลัดยังไม่ต้องมาบอกเลยนะ โอ้โหณตอนนี้คือเป็นยังไงนี่ครับตามที่แอดเล่นเลยทุกคนโอเคตอนนี้ 1,700 พอดีแล้วเอายังไงต่อ แอดว่าไปต่อดีกว่านะจังหวะนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับทุกคน ยังมีกำไรซื้อไปเถอะ ตัดกำไรมา เผื่อจะได้เพิ่มนะครับ โอ้ได้เจต่อโอ้โหสวย10ไหม10ไหม ถ้า10ได้10นี่คือว่าได้วายหลายตัวเลยนะทุกคนรอบเนี้ย โอ้โหเคดอกนี้เรียบร้อยครับผม โอ้โห super mega ไหมเนี่ย เรียบร้อยครับซูเปอร์619ทุกคน เอาวะทุกคนตัดสินใจถูกมาต่อ บอกเลยว่าได้เพิ่มมาอีกเท่าไหร่อ่ะ หลายร้อยอยู่ทุกคน โอเคแอดเอา 2,000 ดีกว่ามันเป็นตัวเลขพอดีเลยนะเนี่ย ไม่มีเศษเลยอะ เงินรางวัลรวมนะครับ736นะรอบนี้โอ้โหสวยๆเลยทุกคนสาวถ้ำตอนนี้ อันนี้เขาเรียกว่าสาวถ้ำของแท้นะครับทุกคนไม่ใช่สาวนาเกลือนะ โอเคครับ ก็จบไปที่ 2,000 แล้วกันนะครับ ทุกคนได้เพิ่มมาอีกหน่อยก็ยังดีนะที่มาต่อนะครับ แล้วได้เพิ่ม ถ้ามาต่อแล้วลดลงเนี่ย ก็เราก็มีกำไรแบ่งไว้แล้วนะครับทุกคน อันนี้คือสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แต่ Add 2morrow เป็นแบบนี้นะครับผม โอเคไม่พูดแล้วนะครับ ทุกคนตามนี้เลยแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันต่อไปนะครับ ทุกคนแล้วก็อัปเดตเกมใหม่ๆ แล้วก็ช่วงเวลาเกมนี้เป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เกมหน้าเกมนี้ก็บายครับผม